อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ อยู่กับเราครับทางช่อง YouTube Inter Dumpsing on Tour นะครับ ร้อยเท่าไดนี่ครับนี่
เพราะมันร้อยสิบห้าบาท
ร้อยสิบห้า อ้าว เออเรียบร้อย รถไถ เอาแล้วเสียป๋อง เออ เรียบร้อย โอ้หลุม โอ้โอ้โหโอ้ออกมาได้ครับ
ฮะ เนี่ยผมอันฟ้องน้ำไปแล้ว
รอดบ่เนาะคนขับรถไถเนี่ยเนาะ
ไปบนประเทศคุณก็เจ้าอ่ะ คุณประเทศทำคุณก็มึงมายังไม่ไป
หัวหัวอย่าไปเบียดฟังบุญทักไรล่ะ ปาด โอ้ ไปเบียดคักแน่เนี่ย หัวหัวหัว เฮึบเฮึบ เฮึบ โอ้ยโอ้ย
ถอยมาอีกหน่อยถอยมาอีกโอ้ยเราจะเห็นหยังหรอก
พากันเฮ็ดหยังเลย
ว่ามันเห็นหน่อยเว้ย
อุปสรรคครับ มันแคบนะครับตรงนี้ เฮึบเฮึบเฮึบ ป้าคือเป็นตาแห้งเนี่ยรถเพิ่น
เรียกมาซาครับ
อ๋อ น้ำมันแพงซุมื้อนี้เล่นรุ่นนี้ละ
ตามลงเลยอ่ะ ตามไปได้ก็ตามไปพุ่นตามพุ่นเลยนะ อ่ะ อันหน้าเต้สิตามไปพุ่น ทำมันรถติดแน่
<laughs> เทตามช่องครับ เฮิบ เออเรียบร้อย <laughs> โอ้ พังยับ <laughs> มันเชียงเขาออก อยู่ใกล้ไม่ได้อันตราย อืม
เดี๋ยวไปเก็บไว้สนต้นแค่มันเด้อ เก็บไว้สนต้นแค่เพิ่น
โดนตัวไหนมาวะยิ้มตลอดเลย ครับ เขาบอกไม่ถมมันเอาออกแล้วเนี่ย โอ้ยังยังเหลือยังเหลือ อืม ครับ ยิ้มอย่างเดียว
ที่แม่ไหนอ่ะ
เออเกตไปพุ่นน่ะใส่กอไผ่พุ่น
รับใส่กระไฟเลย บ่ยังน็อกตัวแล้วบ่ยัง
บ่ยังบ่ยังอีหลีบ่พอสามเทียมันเอาออก ดึงเลย โอ้โหเสียหายแล้วต้นแค เรียบร้อย
ไหวมา
เอาเจนิด เจนิ เจนิ
นี่แม่เจ้าคือพ่อเกียรติอันนี้ออกให้มันเลี้ยวตำไปปูน
เอ้ยตามอยู่
ให้ได้โจมโลกเต้มาไว้นี่
<laughs>
แม่หางไหมเราเจ็บไหมเจ็บยางไหม
สั่งกันนะ สั่งกันนะสั่งให้ถอยกันนะ ฮึบ รอมันข้างทางกัน ดำเลย
เพื่อนรอแต่ก่อน เออนั่นละถอยหันบาทนี่
ดำดำ
ถอย
ดำเลย
ถอยก่อน ถอย
ดำเลย
เดี๋ยวนะ รถรับมาจะเลียนไปพุ่นพระบาทนี่จะแยกถอยขึ้นมา ฮะเดี๋ยวแยกถอยมาหาหมูอยู่เลียนเดินหน้าไปอยู่ผู้เดียว
เนี่ยนี่บอกงานไหมวะเยอะแค่นี้คือ
รถคนมาเพิ่นกัน ยักษ์ที่หลีก รถยักษ์ที่หลีกรถให้น้อย โพ้นเลียนไปจอด
เรือมึงหลีกเรือมาเบื้องหลังได้เท่าอ่า
ไหนไหนไหนอ่ะ
ยิ้มก่อน
เยี่ยมบุญ
ยิ้มก่อน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
<laughs> เออเอาบาดนี่ เฮ้บ ยังบ่นอขอไก่อ่ะ
โอ้ยหน่อย พูดลุงน้องยังจะเยี่ยมไม่ดันไปเดี๋ยวเราเราถ่ายอยู่นะ
บ่ยังคอกไก่อ่ะ
ไม่ยังดอกแล้วก็แค่จะไปแล้วก็แค่
อืม เดี๋ยวต้นแค่ก็ไปอีกบาทนี่ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูต้นแค มันจะเอาไว้เขาไหม เรียบร้อยครับ นี่ ยิ่งเรียบร้อยกันไปใหญ่เลยครับ
ผมให้กับตำข้างเหมือนเล่นนะ
เออข้างบน เรียบร้อยแล้วครับข้อไก่ เออ แล้วข้อไก่ เรียบร้อยครับ เสียปองทำไร โอ้ย ต้นแช่กับพ่อจงไว้ อืม อืม
เรียนมาพี่แม่ผู้นี่แม่
<laughs> โอ้ย กว่าไก่กับไปต้นแช่กับพ่อยังเอา ครับมืออาชีพเลยครับเสียป๋อง เล็กๆนี่ก็แรงเหมือนกันนะครับ เฮ้ยข้อไก่ <laughs> ต้นแกก็เหลือแต่ซากครับ เห็นเล็กๆอย่างนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย
นั่นแม่เกียรไปตำพุ่นนะมันเลี้ยวให้ได้โจมไปไปพุ่นแม่
อ่ะเจ้าจอร์ด อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ